ตัดประเทศออก
อืม
ตัดศาสนาออกคนทั้งโลกนี่ก็คือเผ่าเดียวกัน
ครับ อื
คือมนุษยภูมิ
ม
แล้วมีอะไรที่เหมือนกันบ้างลองลองไล่เรียงเช็คที่
อืมอ่า
หนึ่ง ทานอาหารทางปากเหมือนกันหายใจทางจมูกเหมือนกันมันเหมือนกันเนี่ยฮะ
อ่า
ดีใจหัวเราะไหมหัวเราะแล้วเสียงหัวเราะนั้นมีภาษาไหม
แสดงว่าจริงๆแล้วคือที่เราจำไม่ได้เป็นเพราะว่าคือเราอาจจะลืมนั่นหนึ่งนั่นหลวงพ่อเป็นไปได้ไหมอย่างนี้ถ้าเกิดผมเปรียบว่าเอาให้แบบบริบทสมัยนี้เลยนะ คอมพิวเตอร์หลวงพ่อ มันเป็น memory มันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ว่าคือมันบรรจุข้อมูลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ถูกต้อง
จิตเราก็คือน่าจะแบบว่าเป็น memory ที่แบบใหญ่มาก แต่ประเด็นคือไอ้ตัวสติเราอ่ะจิตเรามันกำลังมันต้องมีกำลัง ซี พี ยู ใช่ไหมในการที่จะไปดึงข้อมูลพวกนี้มาเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
มันอาจจะกำลังมันอาจจะแบบแค่แค่ Core ไอ ไฟว์ ยังไม่ได้ไปถึง ไอ เซเว่น
อันนี้ไม่ฟังไม่เข้าใจภาษา
คือประมาณว่า ซี พี ยู มันไม่แรงพอไงมันไม่แรงพอมันก็ดึงข้อมูลมาไม่ทันแล้วก็แบบดึงมาไม่ได้
อ่า ถูกต้อง คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าสัญญาอนิจจา
ฮะ
ความจำไม่เที่ยง
อืม
คือมันไม่เที่ยงมันไม่คงที่
อืม
ภาษาสมัยใหม่คือไม่เสถียร
อ่า
ความจำไม่เสถียร
ครับ
ถ้าหากว่าเมื่อวานนี้เราพอจำได้นะเมื่อวานเนี่ยเพราะไม่นานนึกได้
ฮะ บางเรื่องก็จำไม่ได้
แต่เดือนที่แล้ว
โอ้โห
ชักชักชักเลือนแล้ว
ครับ
ทีนี้พอปีที่แล้วเพราะนั้นท่านผู้ถามถามมาเรื่องภพเรื่องชาติก็คือ
ฮะ ฮะ
ชาติหน้าก็เปรียบเหมือนวันพรุ่งนี้
อืม
ชาติหน้าของของวันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นชาติหน้า
ครับ
คือ
แต่อย่างนี้หลวงพ่อเวลาถ้าเกิดผมผมจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือผมจะจด journal อะนะคือจดว่าเออวันนี้แบบไม่ได้เชิงเป็นไดอารี่นะแต่ว่าคือเวลาเรามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเราจะพยายามจด เราตั้งทิ้งไว้สักปีหนึ่งเรากลับไปอ่านเราจำเหตุการณ์นั้นได้
จำได้
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่จดนะเราก็นึกไม่ออกนะ
ก็นั้นไม่ไม่มีตัวมาเป็นวัตถุที่มามากระตุ้นไงในมนุษย์เนี่ยต้องมีสัมผัสทั้งหก
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
อืม
ฉะนั้นพอเราจดไว้ปุ๊บตากระทบ
อ่ะ
ทำให้นึกได้
อ่างั้น
สติมา
งั้นถามต่อว่าถ้าเกิดอย่างนี้สมมุติว่าเราอย่างอย่างผมมีโอกาสได้ไปเดินทางไปหลายประเทศหลวงพ่อเป็นไปได้ไหมว่าคือผมเนี่ยน่าจะเคยไปแล้วณชาติไหนไม่รู้
เป็นไปได้เพราะว่า โลกนี้ทั้งโลกถ้าสมมุติตัดประเทศออกนะ
ครับ
ตัดประเทศออก
อืม
ตัดศาสนาออก
ครับ
คนทั้งโลกนี้ก็คือเผ่าเดียวกัน
อื
คือมนุษยภูมิ
ม
แล้วมีอะไรที่เหมือนกันบ้างลองลองไล่เรียงเช็คที่หนึ่ง
อืมอ่า
ทานอาหารทางปากเหมือนกัน
อ๋อ
หายใจทางจมูกเหมือนกัน
ครับ
ส่วนปลานั้นหายใจทางครีบ
เออ
ส่วนมนุษย์เราเนี่ย คนที่เกิดแอฟริกาหายใจทางจมูกไหม
เออ ครับ
หายใจทางจมูก
ครับ
ทานอาหารทางปากไหม
<laughs> แน่นอนเออ
ทางปาก ขับถ่ายทางทวารไหมขับถ่ายปัสสาวะไหม
อ๋ออืม
มันเหมือนกันเนี่ยฮะ
เออ
ดีใจหัวเราะไหมหัวเราะ
เออ
แล้วเสียงหัวเราะนั้นมีภาษาไหม
อืม
เสียงหัวเราะเหมือนกันเสียใจร้องไห้ไหม
อืม ครับ
ร้องไห้
อืม
นั้นเสียงร้องไห้ระหว่างคนยุโรปกับคนเอเชียเนี่ยมันเสียงเดียวกันนะฮะ
ฮะ แสดงว่าถ้าเกิดเราตัดเรื่องของรัฐศาสตร์ทิ้งปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วคือเราคือเผ่าพันธุ์มนุษย์เหมือนกันหมดเลย
มนุษยภูมิเรียกว่ามนุษยภูมิดาวดวงนี้ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าจักรวาล
ครับ ฮะ
จักรวาลนี้เป็นที่อยู่ของมนุษยภูมิ
ครับ
แล้วก็เดรัจฉานภูมิ
อืม
แล้วภูมิอื่นก็อยู่นี่แหละด้วยกันเนี่ยแต่มองเห็นแค่นี้
อืม ครับ
มองเห็นแค่สองภูมิเนี่ย
อื
นรกภูมิก็อยู่นี่
ม ครับ
เปตภูมิก็อยู่นี่
ฮะ
อสุรกายภูมิก็อยู่นี่เทวภูมิพรหมภูมิอยู่นี่แต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ครับ ฮะ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก